ครับกับเรื่องสุดท้ายที่วันนี้จะนำมาฝากครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมว่าเฮ้ย เทรนด์ของการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปนะมีการทำวิจัยครับจากวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเปิดเผยผลวิจัยล่าสุดครับเกี่ยวกับพฤติกรรมหรือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า LUXUMER นะครับ LUXUMER เนี่ยมาจากคำว่า Luxury บวก Consumer นะพบว่าผู้ชายไทยครับ มีความติดแกรมหรือติดหรูมากกว่าผู้หญิงอ้าวทำไมกลายเป็นผู้ชายมากกว่าล่ะจากการสุ่มข้อมูลตัวอย่างกว่า 1,018 คนนะครับพบว่า1ใน3ของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยเข้าข่ายติดหรูหรือติดแกรมนะครับสอดคล้องกับสถิติตั้งแต่เดือนกุมภาถึงกรกฎาคมปีนี้นะก็คือปี 2567 เนี่ยพบว่าสินค้า Luxury ถูกพูดถึงมากถึง 56 ล้านครั้ง หรือว่า 56 ล้าน engagement นะโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีชาวติดหรูรวมตัวกันอย่างหนาแน่นครับทีนี้มาดูกันครับว่า 4 สัญญาณที่ทำให้ผู้ชายมีพฤติกรรมติดหรูมากกว่าผู้หญิงมีอะไรบ้างอันที่1ก็คือสัญญาณแรกนะครับ สภาพสังคมที่เปลี่ยนไปครับผู้ชายจำนวนมากเนี่ยเลือกที่จะใช้ชีวิตเป็นโสดครับ ถามว่าทำไมก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอิสระที่จะได้ใช้ชีวิตสามารถจับจ่ายใช้สอยได้อย่างเต็มที่นะไม่ต้องแบบว่าโอ้ฉันต้องเป็นผู้นำฉันต้องหาเงินเข้าบ้านอะไรเงี้ยนะก็รู้สึกว่าใช้เงินเพื่อซื้อความสุขให้ตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ2ก็คือสินค้าหรูเนี่ยเปิดกว้างนะไม่ได้มีการ จำกัดเพศเหมือนในอดีตแล้วว่าสินค้าหรูก็จะมีพวกเพชรพลอยนะที่ผู้ชายอาจจะไม่ได้สนใจหรือว่าพวกกระเป๋าหรูเครื่องสำอางหรูๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่นี้ครับปัจจุบันสินค้าหรูเหล่านี้มีบทบาทมากขึ้นรวมถึงรถยนต์นาฬิกาแล้วก็ที่สำคัญคืออุปกรณ์เทคโนโลยีมันก็เลยทำให้ตลาดหรูเนี่ยเปิดมากขึ้นแล้วก็เข้าใจผู้ชายมากขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนมุมมองของสินค้าหรูครับโดยเฉพาะความหรูหราไม่ได้ถูกจำกัดเฉพาะสินค้าแฟชั่นแบรนด์เนมแล้วก็เครื่องประดับ high-end นะแต่มันพูดไปถึงเรื่องของเทคโนโลยีการดูแลสุขภาพแล้วก็งานอดิเรกอีกด้วยนะครับ อย่างที่3ก็คืออย่างที่4ก็คือสัญญาณค่านิยมทางสังคมครับผู้ชายให้ความสำคัญกับความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะในเรื่องของอำนาจในเรื่องของความสำเร็จนะก็เลยใช้วิธีการคือถ้าได้ครอบครองของที่หายากเนี่ยหรือของที่มีมูลค่าสูงเนี่ยจะทำให้ตัวเองรู้สึกภาคภูมิใจนะแล้วเป็น หนึ่งในเครื่องมือหรือเป็นสิ่งสะท้อนความสำเร็จของตัวเองนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของผู้ชายนะมันก็เลยทำให้ผู้ชายติดแกรมมากขึ้นนะครับเทรนด์สินค้าที่มาแรงสำหรับกลุ่มผู้ชายแบ่งเป็น5ประเภทครับมาดูกันนิดนึงแล้วกันว่า5ประเภทนี้มีอะไรบ้างนะครับ กลุ่มแรกครับ สำหรับผู้ชายก็คือสินค้าเทคโนโลยีแล้วก็ gadget นั่นเองนะคนกลุ่มนี้จะให้ความสำคัญกับสินค้าพวกเทคโนโลยีมากๆนะแล้วก็สะท้อนถึงความมีระดับแล้วก็รสนิยมของการใช้อะไรที่มันไฮเทคมากๆนะ ประเภทที่2ครับก็คือกลุ่มผู้ชายกลุ่มที่2ก็คือ สนใจ พวกสินค้างานอดิเรกแล้วก็ของสะสมครับ คนกลุ่มนี้ก็จะมีแนวโน้มในการจับจ่ายใช้สอยกับงานอดิเรกมากๆนะซึ่งงานอดิเรกของผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยแพงๆทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นรถปืน พระเครื่องนาฬิกาอย่างเงี้ยมันก็มาเยอะนะอันนี้คือของสะสมของผู้ชายนะครับแล้วก็มันก็เป็นการเขาเรียกว่าสร้างความสุขทางใจแล้วกันนะครับแล้วก็สะท้อนความเป็นตัวตนมากขึ้นจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เครื่องประดับของผู้ชายที่มันดูแบบแมนๆเนี่ยราคาแพงมากนะพวกแบบสร้อยเงินอะไรเงี้ยโอ้โหเส้นหนึ่งหลายหมื่นเลย ก็มีขายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าผู้ชายติดแกรมแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ กลุ่มที่3ก็คือสินค้าเกมแล้วก็อุปกรณ์เสริมแน่นอนครับผู้ชายก็ไม่วายที่จะชอบเล่นนะแล้วก็ผู้ชายส่วนใหญ่ก็เติบโตมากับเกมนะพอโตขึ้นมาหาเงินได้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าสายเปย์นะบางบ้านนี่ถึงขั้นแบบอ้างลูกเลยนะอ๋ออันนี้ซื้อให้ลูกนะใครเป็นบ้างนะก็คอมเมนต์มาหน่อยครับก็ซื้อเกมขับรถอย่างเงี้ยนะก็ซื้อพวงมาลัยซื้อ จอแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะก็เป็นสายเกมเลยนะที่จะซื้อแบบนั้นนะกลุ่มที่4ก็คือประเภท เขาเรียกว่า foodie ละกันก็คือประเภทอาหารและเครื่องดื่มหรูนะคนกลุ่มนี้ก็พร้อมที่จะเป็นจ่ายหนักๆเลยให้กับ เรื่องกินเรื่องดื่มละกันนะเพื่อสร้าง connection กับคนกลุ่มระดับเดียวกันอย่างเช่นอะไรล่ะไวน์นะครับหรือเครื่องดื่มราคาแพงๆวิสกี้แพงๆอย่างเงี้ยนะก็ถือเป็นอีกหนึ่งครับของสินค้า Luxury แล้วก็อันสุดท้ายครับแน่นอนครับเป็นแฟชั่นแต่เป็นแฟชั่นด้านกีฬาครับรวมถึงสินค้าไฮเทคต่างๆด้วยนะเพราะผู้ชายชอบออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬาใช่ไหมเพราะฉะนั้นอุปกรณ์กีฬาต่างๆพวกนี้ก็จะมีความทันสมัยล้ำหน้าคือบางคนเนี่ยไม่ทราบนะว่าโหจริงๆผู้ชาย spend เรื่องพวกนี้แพงมากๆนะอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง สายปั่นแล้วกันนะจักรยานคันนึงนี่เป็นแสนนะครับหลายแสนก็มีนะบางคนบอกว่า ฟังแล้วตกใจ groupset ที่เขาเรียกว่าเกียร์ groupset เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรฮะเฟืองเกียร์ที่จะเอามาใส่เนี่ย ราคาอันนึงบางทีแบบ 5-6 หมื่นก็มีนะเป็นแสนก็มีนะคือแบบ เขาเรียกว่า มันแพงกว่า gearbox ของรถอีกนะก็ต้องพูดเลยว่า อุปกรณ์กีฬาบางอย่างเนี่ยมันแพงจริงๆนะเพราะว่ามันทำน้อยไงแล้วก็เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันก็มีคนที่เข้าใจแล้วก็พร้อมจ่ายนะครับมันก็เลยทำให้ไลฟ์สไตล์ของคนที่รักสุขภาพหรือว่ากลุ่มคนไฮเทคนะก็จะซื้อของอุปกรณ์พวกนี้มาเสริม เขาเรียกว่าประสิทธิภาพในการออกกำลังกายแล้วกัน ใครเป็นสาย เขาเรียกว่าสายอุปกรณ์บ้างฮะ คือแบบว่าอุปกรณ์ดีเด่นครับ ก็ผมเองก็เป็นหนึ่งในสายนั้นเหมือนกันนะ ชอบซื้อพวกแกดเจิตพวกนี้มา มันก็ จ่ายตังไปค่อนข้างเยอะนะ พูดแล้วก็สะเทือนใจนะครับ ก็เป็นกลุ่มคนที่ ติดการจับจ่ายใช้สอยแบบนี้เหมือนกันนะใครเป็นกลุ่มไหนบ้างฮะ คอมเมนต์มาหน่อยครับ หรือว่าใครที่ อยู่บ้านแล้วเห็นพี่ชายหรือว่าพ่อบ้านตัวเองเป็นแบบนี้นะ ฝากคอมเมนต์มานิดนึงแล้วกันนะครับ